จิแต่โดนแล้วบ่เพิ่นเสีย
ไปโดน
จักตอนนั้นน่ะจักเดือนเพิ่นเกิดได้แล้ว
สองเดือนปลาย
สองเดือนไปก็ยังน้อยอยู่ เราไปห้องหมอมาแล้วไปห้องหมอมาแล้วแล้วเจ้าเอาไปเป่าบัดนี้
โดย ไปห้องหมอหันดีแล้วแล้วก็ไปเป่าอีก
ไปเป่าแล้วพอดีมาแล้วพอดีเพิ่นเสียเลย
เสียเลย
แสดงว่าเป็นน้ำนั่นได้อนะ มันเป็นน้ำหมอผีบ่จ๊ะ
จักแล้ว
มามามือเดียวบ่เสียเลยบ่
โดย
เออ
ลงคลิปก่อน
ช่างเป็นแท้ อืมอืมอืม คิดว่าเราโซเราเจ็บโซเราเสียนะพี่น้องเนาะที่จริงนะไปละ ทางอ้ายเพิ่นนี่เราละสง ฝากติดตามบ่าวโอลิแหน่เด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน สบายดีเด้อพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเนาะ มื้อนี้อยู่กับบ่าวโอลิพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่าวโอลิมาที่บ้านที่ว่าเฮามาเมื่อวานนี่ก็คือคนที่โดนผูกไว้อะนะพี่น้องเนาะน้องผู้หนึ่งที่โดนผูกไว้เราเป็นโรคอัน ไปจักไปได้ได้แล้วพี่น้องเป็นออทิสติกเนาะถ้าภาษาไทยเอิ้นว่า ก็เรามาก็บ่เห็นเล่าพี่น้องเนาะจักเราไปไสไปไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเนาะ จักเราอยู่ไสแหละ ไปเบิ่งเบิ่ง เอ้า
นำนำ ไก่ขั้นไหลแล้วเดี๋ยว
ไผนี่ น้องเราบ่
แม่
ไปกระจายกันเลยฮะ
เออ เจ้าเชียร์ยัง เป็นแบบนี้ เนี่ยเราบ่อยู่ช่ำบ่เอ้ยอยู่แต่ปัวเนาะ
ใช่ อยู่แต่ผัวบ่สบายดีอ้ายสบายดี อ๋อผู้นี้บ่ถึกผูกไว้วานนี่
แม่นปล่อยแล้วก็ปล่อยแล้วมึง
ปล่อยบ่
<laughs> เออ
อาบ่ อาบ่
ฮะ
อา
พี่มาพี่เจ้านะเจ้ามาพี่มาพี่
<laughs> เยอะเลยไหม
อ่ะ
เยอะเลย
ตัก
เจ้าสัมภาษณ์เราอะไรคอยจะเอาคนกึ่งมาพี่ก่อน
เออปรับนางเดิมปะ ปรับนางไหนวะ
มานั่งอยู่ผม
ไหนวะ
โดย
เออจะเราไปจับนะ
มาพี่
เราอยากจะโดย
เออเราอยากกินข้าวบ่เราว่าบ่อยากกินข้าวบ่
ไปดูเลย เออเราว่าอยากกินข้าว
เออ
ก็ให้แล้วเราบ่กินนะ
เออ
อืมว่าสบายดีอีกเทื่อนึงอ้าย
สบายดี
อ๋อเป็นอะไรคือมาอยู่ตู้แบบนี้นี่
อยู่แบบนี้แหละลงเฮือนตาง
ออกเฮือนต่างอะบ่มีบนอยู่บ่
เด้อ โดย
อยู่กับเมียบ่อยู่นี่ฮะ
โดยอยู่กับเมีย
เพิ่นไปใช้แต่นี่
ไปหาเครียด
เมียน่ะไปหาเครียด
โดย
อยู่แต่เจ้าผู้เดียว
โดย
เจ้าบ่ได้มีลูกมีเต้าบ่
อื กำลังถือผ้าด้วยเมียเขาถือผ้า
เมียเจ้ากำลังถือพา
โดย
แต่ยังไม่ได้คลอดลูก
ยัง
เออ เป็นจะได้จะออกมาอยู่แบบนี้แบบว่า อันออกเกินจากพ่อเฒ่าแม่เฒ่าบ่
โดย ออกแต่พอเลย
ออกแต่พ่อ ออกแต่พ่อแต่แม่
เออ
ก็เลยออกมาแบบนี้
โดย
แต่โดนเราบ่จะออกมาแบบนี้
ไปโดนเลย
เฮ็ดอะไรถ้ายามฝนตกเด้สาเจ้าสิเฮ็ดจะได้นี่
ก็อยู่แบบนี้แหละบ่มีเราอยู่เลย
ขาดก็ขาดไปละ เอาขออนุญาตชื่อจะได้นะเจ้านะอ้าย
ซื้อมิก
มิก
โดย
เมียเจ้าได้ชื่อจะได้เมียเจ้า
เติ้น
เติ้น อายุได้เท่าไรเจ้านะ
เอาสาวปลาย
อืม
สาวสามปี
เจ้าสาม กำลังท้องเนาะเมียเนาะ
โดย
กำลังท้อง ยังบ่นั้น ยังบ่ ได้คลอด
โดย
แสดงว่ายังบ่ได้จะค้นที่จะลูกเนาะ
ได้แล้วนั่นอยู่สิปูนนี่หนึ่ง
เอ้าคือว่าชาติละบัดนี้
เออเฮาเฮาเอามาห่างดิ
ลูกแล้วนะ
โดย
ได้เทื่อหนึ่งแล้ว
ทีหนึ่งแล้วเป็นลูกเฮาเสียแล้วคนหนึ่งคนเสียเสียแล้ว
กับผู้นี้นะ
โดย
เออเจ้าน่ะอยู่บ้านนี้บ่เจ้านะแล้วเอาเมียมาพี่
เขาอยู่ปะ โดย
เออ จังแม่นจังสั้นเนาะบาดนี้ คือว่าจังสั้นละเนาะบาดนี้พี่น้องเอ้ย เอาเมียมาพี่เดี๋ยวบ่มีบนอยู่ อืม ดินเจ้าเองบ่จะอยู่หรือบ่แม่น
แม่นี่เขาเอง
ดินเจ้าเองอยู่นี่เนาะ
โดย
ดินเพิ่นปันให้บ่
เออพลอยปันให้
พอปันให้
โดย
เออ อยู่แบบนี้เฮ็ดแบบนี้ บัดข้าวน้ำซ้ำปลาได้จ้ะเจ้าอยู่สักกินอยู่ไสล่ะ
เอาอยู่นำพ่อแม่บ่มีเขากันยังซ้ำซอก
เออขอนำพ่อแม่
โดย
อืม อันนี้อยู่ผู้เดียวเมียน่ะไปหากิน
โดย
เจ้าเหรอคือบ่ไปนำเพิ่น
อยู่ไปเลยเขาเขาอยู่เฮือน
เออเพิ่น
ยันไก่เจาะเขานั่น
เพิ่นให้อยู่เพื่อน เรื่องง่ายซะเพิ่นบอกอันให้อยู่เพื่อนก่อนมื้อนี้
โดย
เมื่อวานนี่ข่อยมาอยู่แต่ว่าบ่เห็นเจ้าเมื่อวานนี่
ไปใส่เมืองกับเอาแดงใส่เมืองกับเอาแดง
ได้อยู่บ่
ได้ผู้ลอกเต่า
ปลาบ่
โดย
เออ ใส่มองหาปลา อืม บ่ธรรมดาเนาะอยู่แบบนี้เนาะ แบบ เอาไม่ห้างเนาะ
โดย
เอาไม่ห้างแล้วล่ะลูกมีลูกผู้หนึงผู้หนึงเสียแล้วลูกจ้ะนะ
โดย
แต่ผู้ที่สองนี่กำลังท้อง
กำลังทอง
โดยโดยโดย แต่ก่อนอาจจะอยู่น้ำพ่อน้ำแม่บ่แต่ก่อน
โดยอยู่น้ำพ่อน้ำแม่
เดี๋ยวนี้เราออกมา
โดย
อืม อยู่แบบนี้บ้านนี้ว่าทางเฮือนเมียได้จ้ะเจ้า
ทางเฮือนแม่ก็บ่มีคือกัน
ทุกข์คือกันบ่
ทุกข์คือกัน
ทางเฮือนเมียก็ทุกข์คือกันก็เลยอันเมียก็เลยมาพี่แล้วบ่จากเมื่อ
โดย
อืม บ่ธรรมดาพี่น้องเนาะ ครอบครัวของเรา บัดลูกเกิดนี่แห้งคิดยากแล้วบ่มีวังส้นเด้จ้ะ บ่มีวังอยู่วังเศร้า วังส้นก็บ่มี จักสิไปส้นอยู่ไส จักสิไปส้นอยู่ไสเนาะแบบว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่แต่เจ้า
เฮ็ดแต่ได้บ่หลายปีนี้
โอ้บักพริกบ่นี่
โดย
พริกแป้งนัวเกลือ ตัวได้ซ้ำนี้เนาะ อ่าใครแน่แต่น้ำในว่าเนาะสร้างกลางบ้านเนาะ
โดย
พอได้ใช้ได้อาบบัดห้องน้ำห้องในก็บ่มีบ่อนเข้าติ ไปป่าพุ่นแหละ
มี ไปป่าเขาเลยโรงเรียนพุ่น
ไกลเด้เนาะ
โดยไกลละ
ธรรมดาได้ทางอ้ายเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย เออ แต่ละมื้อนี่แม่นปกติน่ะเจ้าไปหาปูหาปลาบ่
โดย หากะซีกับบ่าวแดง
โอ้ไผเอา บ่อนนอนมาให้
ซื้อไว้แต่น้อยๆอีแม่ให้
เออ
แม่
สมมุติว่ามีคนอยากเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานให้เฮ็ดอยู่นี่บ่ เฮ็ดอยู่นี่บ่
โดยให้มีผู้เฮ็ดก็เฮ็ดอยู่นี่ก็ได้
เออ ผู้เพิ่นมาผู้หันเพิ่นบ่ได้แจ้งข่าวดีบ่ทันมีข่าวดีบ่ ผู้เพิ่นมาเด้ผู้เพิ่นขี่รถใหญ่น่ะ
บ่จักแล้วเราสัมภาษณ์เมียคอย
เออแต่ว่าเมียเราเมียเจ้าน่ะไปอันนั้นแล้ว
เออ
อืม เจ้าเเป็นผัวเนาะ
โดย
จักปีเมียเจ้าน่ะ
ยี่สิบสาม
สำคัญบ่
บ่ละ เมียละเมียคอยยี่สิบสองคอยยี่สิบสาม
เออ เพิ่นไปหยังน่ะ
ไปขอข้าว
อ๋อจังหวัดแท้
คนนาซานนี่ บ้านนาซาน
เพิ่นเอารถหยังมา
เอารถไถไปเลยเขาขี่
เอารถไถมา
ไปขอครูปีนะ บ้านนาซาน
คนนาชานมาขอเขา ขอไปกินนี่บ่ อืมเจ้าได้เคยไปอีบ่ขอเขา
บ่บ่เคยไป
บ่เคยไป
แต่กี้ไปแต่น้อยๆไปกับไอ้แม่แต่น้อยๆ
แต่ อืมเป็นได้จังไปขอเขาแบบเขาบ่พอกินบ่แต่ละปี
พอกิน เฮ็ดเฮ็ดนาก็บ่พอกินปีนี้หั้นตายหลายข้าวปีนี้
ได้จากชอบปีนี้มาแต่พ่อแต่แม่
สามสิบ
คนผัดหลาย
หลายคน
จักคนอยู่นำพ่อนำแม่
เจ็ดคนแปดคนนะ
เท่าสามสิบสอบเลยบ่พอกินบัดนี้
บ่พอ
อืม สาเหตุที่ นั่นน่ะแบบเจ้าใหญ่มากนี่เจ้าเคยไปทำงานอยู่บ่
อื้อบ่เคยไป
บ่ได้เคยไปเฮ็ดงานอยู่ไทยจักเทื่อบ่
โดยบ่เคยไป
อืม อืมเดี๋ยวๆลำบากลำบากลำบากเบิ่งกระตุกกระต๊อบก็ได้ อยู่แบบนี้อยู่แบบนี้แหละแต่ละมื้อเนาะ
โดย
เจ้าน่ะ
โดย
กลางคืนก็นอนนี้
นอนนี่กลางคืนนอน
เออเป็นเตียงเก่าบ่
โดยเป็นแต่งเก่า
เลยเอาหามา
โดยหามา
เออ นี่ล่ะพี่น้องเนาะถ้า เอฟ ซี ท่านใดแบบว่าคิดเห็นเรา นะเฮ็ดอันนั้นให้เราพี่น้องเนาะเฮ็ดกระตูบให้เรา พอให้เราได้ชนได้เศร้าว่าซั่นซะ เพราะว่าเรานี่ ค่อนข้างจะลำบากแฮง จักเดือนละท้อง
ห้าเดือนเลย
ห้าเดือนอีกสี่เดือนก็คลอดพี่น้องเลยเนาะ เอาคนท้องจะเก้าเดือนคนท้อง เออก็จะคลอดแล้วแต่ว่าก็ยังมีบ่องส้นอยู่ อืม อยากได้หยังในชีวิตเจ้านี่
อยากได้เรือน
อยากได้เฮือนอยู่
โดย
ย่านบ่มีบ่อนให้ลูกอยู่บ่
โดย
ย่านบ่มีบ่อนให้ลูกอยู่ได้พี่น้องเอ้ย แพงลูกแล้วบัดลูกเกิดมาจะอยู่แบบใด ขออนุญาตถามนำแบบคิดอยากได้บ่ลูก แบบว่าจังพากันเอาลูก
อยากได้แหละ
อยากได้ลูก
โดยอยากได้ลูก
เพื่อนเพื่อนบ่มีก็อยากได้ลูก
อยากได้ลูก
เออ เพื่อนบ่มีก็อยากได้ลูก สมมุติว่าบ่มีเฮือนมีซานแบบนี้นี่บัดได้ลูกมาสิพาเพิ่นอยู่ไส
อยู่นี่แหละ
อยู่นี่นำกันนี่
โดย
บัดฝนตกกลางค่ำกลางคืนเด้จ้ะ
อื้อหือ ในนี่แหละ
อยู่นี่นะ
อยู่นี่
อ๋อเดี๋ยวจะจะหาเงินไปได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า รับจ้างบ่
บ่ได้ไปรับจ้าง
มันบ่มีไผจ้างอยู่แถวนี้เนาะ
โดย
อยู่เขตนี้ว่าง่ายๆช้างานการมันบ่ค่อยมีเฮ็ดพี่น้อง อยู่เขตนี้นะ มันบ่ค่อยมีงานการบ่ค่อยมีทำว่าซั่นซะ บ่คืออันอยู่เขตอื่น บัดเวลาเจ้าไปซื้อเครื่องซื้อของนะเจ้าไปซื้ออยู่ไสนะ
ซื้ออยู่เมืองชล
เมืองชนไกลบ่จากนี้
ไกล
เออ อืมอืมอืม บ่ธรรมดาเด้แบบ นี้ น้องเด้อ อืม พาเมียกินกับหยังข้าวไหม
กินปลาเมื่อวานนี้
กินปลา
โดย
อืม กินปลา ปลากินแต่อันแต่ปลาหาแต่ว่านี่นะบ่
โดย
เออ สมมุติว่าเมียสิคลอดสิหยังนี่เฮ็ดอะไรสิพากันคลอดได้บัดนี้ บัดไปโรงมัดโรงหมอได้จ้ะ เฮ็ดอะไรจ้ะ
ได้ บ่ได้ไปแล้วโรงหมอ บ่มีรถไป
บ่มีรถบ่มีเงิน
โดยบ่มีเงินถึงบ่มีเงินถึงบ่มีหยัง
อืม คันเจ็บแล้วแม่น บ่จักได้เฮ็ดอย่างเดียว
มีแต่ข้อยจับลาวหั้นแหละ
มีแต่เจ้า
โดย
เออ เสียดายบ่เห็นเมียเราพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เคยถ่ายจักเทื่อ แต่ว่าบ่เห็นเมียเรา เมียเราไปหากิน ท้องหาเดินไปหากินเมื่อวานนี่น่ะผัวไป ไปเบิดสองบ่เมื่อวานนี่
เออเราก็ไปหาเขียด
คือบ่เห็นหาเขียดมาหยังเราหาเขียด ไปกินบ่หรือว่าไปไปไป
ไปขายเราขาย
ไป
เมื่อเมื่อวานนี้เขาขายเช้านี้เราได้ห้าพัน
ขายเขียดน่ะได้ห้าพัน
โดย
เออขายแล้วไปซื้อหยังบัดนี้
เราซื้อขนมกิน
เออ ขายแล้วไปซื้อขนมกินไปว่าจุมเจ้าได้เรียนหนังสือหนังสือจะมาถามเลย เรียนบ่
บ่ได้เรียนครับ
เจ้าบ่ได้เรียนห้องไหนเลยแม่นบ่
เราเรียนปมสองออก
มสอง
ปสอง
ปสอง อ่านได้อยู่บ่
บ่ได้
อ่านบ่ได้เขียนบ่ได้เลย
โดย
เออ อ่านบ่ได้เขียนบ่ได้เลย ตายโตน แล้วคนทางนี้เขาบ่เฮียนเนาะคนทางนี้เนาะ
โดย
เออเขาเจ้าบ่อยากเฮียนเนาะคนทางนี้เนาะ
เออเขาเจ้าอยากเรียน
เป็นได้ลูกเจ้าคือเสียผู้ผู้ทำอิฐน่ะ
เขาป่วย
ไข่นี้
โดยใช่
บ่ได้พาไปหาหมอบ่จ้ะ
ไปห้องหมอแล้วมาแล้วดีท้องหมอแล้วค่อย มาไว้อยู่เฮือน คือเขาบีบคอมันตายเลยหายใจไม่ออกเลย
ไผระบีบ
จัก เขาว่าคือคือเขาบีบเนี่ยมันอยู่หนึ่ง
คิดว่าผี
เขามาแต่ห้องหมอแล้วเขามาแต่ห้องหมอแล้วดีแล้วแต่ห้องหมอ แล้วเขาไปเป่าอยู่หมอพุ่นอยู่บ้านนันซาดพุ่น ไปเป่ามาตอนนั้น
แบบ
พอดีตอนห้าโมงเขาเสียเลย
แบบว่าเจ้าคิดว่าแบบว่ายันเกี่ยวกับอันของลี้ลับแบบเป็นปอบเป็นหยังบ่จริง
เออแบบนั้นเลย
เจ้า เจ้าคิดอันนั้นได้ จิแต่โดนแล้วบ่เพิ่นเสีย
ไปโดนเลย
จักตอนนั้นน่ะจักเดือนเพิ่นเกิดได้แล้ว
สองเดือนปลาย
สองเดือนไปก็ยังน้อยอยู่ เราไปห้องหมอมาแล้วไปห้องหมอมาแล้วแล้วเจ้าเอาไปเป่าบัดนี้
โดย ไปห้องหมอหันดีแล้วแล้วก็ไปเป่าอีก
ไปเป่าแล้วพอดี มาแล้วพอดีเพิ่นเสียเลย
เสียเลย
แสดงว่าเป็นน้ำนั่นได้อ มันเป็นน้ำหมอผีบ่จ๊ะ
จักแล้ว
มามามื้อเดียวบ่เสียเลยบ่
โดย
เออ ช่างเป็นแท้ อืมอืมอืม คิดว่าเราโซเราเจ็บโซเราเสียนะพี่น้องเนาะที่จริงนะไปละ ทางอ้ายเพิ่นนี่เราละสงสัยว่า เนาะสิ่งลี้ลับ อาจสิ กินลูกแล้วก็ว่าได้ เพราะว่าในเขตนี้มันยังมีอยู่แม่นบ่
อืม
มีบ่อยู่บ่เขตนี้
อืม
ทางนี้เป็นลาวเทิงเนาะ
โดย
ฮีต ฮีตของประเพณีเพิ่นยังแห้ง ฮีตทางนี้นะ แถวนี้นี่ ฮีตเพิ่นยังแห้งอยู่ อืม โดยโดยพี่น้องเอ้าบาทนี้พี่น้องเลยเนาะ ชื่อจังไดนะเจ้าเนาะว่าไหมเนาะ
สุมิก
มิก
โดย
บ่าวมิกพี่น้องเนาะ มีเมียแล้วก็เมียเพิ่นน่ะท้องห้าเดือนแล้วก็บ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซานี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็ เอฟ ซี หลายๆคนก็คือเคยเคยเห็นในช่องบ่าวลาวซันสตูดิบ่าวลาว Channel นะพี่น้องเนาะ ก็คือสิเคยเห็นอยู่ดอกว่าซั่นซะ เออติดต่อเอาจังใดก็สู้ๆเด้อบ่มิกเด้อ
โดย
ขอให้มีผู้รักผู้ใหญ่ซอยเจ้าโอเคบัดนี้นะสบายดีสบายดี อ๋อติดต่อพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่อนเล่าอัน เจ้านึ่งข้าวอยู่นี่บ่ นึ่งข้าวอยู่นี่ อ่าที่สุดนี่แหละ อยู่กระตูบนี่ อยู่กระตูบจังซี่ละพี่น้องเลย เป็นจังซี่ก็เป็นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วว่าลูกแล้วนะ จึง อันนั้นว่าซั่นซะพี่น้องลูกแล้วนะ คือ อันนั้นกินเนาะเราสงสัยนะผีกิน ก็ว่าได้เพราะว่าเรา เอาไปเป้าเนาะไปเป้าให้คนเป้าละ ให้คนเป้าละมัน เฮ็ดให้ลูกละ ลูกเราตาย เนาะพี่น้องเนาะ เอาโอเคเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ บ่าวอีสิขอโตก่อนฝากกดไลค์กดติดตามคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาสิได้ขอโตก่อนพี่น้องเนาะพูดละบาทนี้ไว้พอกันในคลิปหน้าคลิปในพี่น้องเอ้ยสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน เด้อพี่น้องเนาะ